งวดนี้
อืม
ซื้อตามเลขรถ
สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้แอดอยู่ที่วัด ป่าชลประทานนะครับผม ได้ยินข่าวว่างวดที่แล้ว ถูกกันสองตัวสามตัวจะมาสอบถามกับ คณะคุณพ่อกรรมการนะครับ แล้วพ่อถามนะครับงวดที่แล้วเพิ่น ได้ได้ ตัวใดครับ
ไอ้ตอนตอนตอนแรกนี่
ครับ
มันมันได้ยินหลายคนเนาะ
ครับ
ไอ้เจ็ดแปดสามมันแรกบัดนี้คนคนคน
เจ็ดแปดสาม
คนอีกคนหนึ่งได้ยินว่าเก้าเก้าแปดสาม
เก้าแปดสาม
อีกคนหนึ่ง เขาก็ไปตีเอาไอ้เป็นเก้าสามแปดเลย
เก้าสามแปดเนาะ
ครับเต็มเต็ม
ในงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ
ในงวดที่ผ่านมา
ในงวดที่ผ่านมาได้มันก็ถือ
แล้วก็เก้าแปดเขาก็ตีซื้อกลับไปกลับมาก็ถูกหมดทั้งหน้าทั้งล่างทั้งบนครับ
ถือทั้งโต๊ดทั้งเต็งทั้งสองตัวสามตัวกับ
ครับ
กับไอ้เจ้าแม่
ครับครับ
ศรีปทุมบ่ครับ
ครับเจ้าแม่ศรีปทุม
อืมอันใดก่อนที่เมื่อกี้ไอ้อัน
ไอ้ตัวโค้งๆ
ตัวโค้งๆมาครับ
ครับนั่นแหละนั่นแหละที่เด็ด
ที่เด็ดบ่ โอ้เป็นเจ้าอันนี้เป็นเจ้าแม่บ่ครับ
ได้ยิน เอ่อเพิ่น ผมก็บ่ได้ไอ้นั่นปานใดครับแต่แต่ว่าได้ยินเจ้าแม่ล่ะ
เจ้าแม่ศรีปทุมเนาะ
ครับ ศรีปทุม
ได้มังหันได้เพิ่นหลายบ่มังหัน
บ่บ่ได้ครับบ่ได้
บ่ได้นำเพิ่นติ
อ๋อครับครับ
เพิ่งเพิ่งเพิ่งจะรู้เพิ่งบ่ฮู้นำเพิ่น
เอ่อก็รู้อยู่ครับแต่ว่าผมสิงวดที่แล้วก็บ่ค่อยมักเล่นเลขปานใด
เนี่ย โอ้ฮู้แต่ว่าฮู้เพราะคนคนถูกหลายบ่ครับ
ครับ ถูกหลายครับหมดบ้านนะ
อันคนที่ถูกหลายนี่เพิ่นเพิ่นถูกเท่าใดครับ
ก็สามร้อยเงิน
ถูกสามร้อยเงิน
ครับ
สามตัวตรงบ่
สามตัวครับ
สามตัวตรงถูกสามถูกสามตัวตรงสามร้อยเงิน
ในเลข ล่างเลขบนเต็มถูกหมดเลย
ถูกทั้งล่างทั้งตัวทั้งตัวอีก
ครับ
โอ้ แล้วแล้วอันนี้
ที่ที่ที่รู้นะแต่ว่าผู้พูดรู้หลายคนก็มี
ผู้ถูกหลายกว่านั้นก็มี
ครับ
โอ้ถูกหลายกว่านั้นก็มีเนาะแล้วเพิ่นก็มีการบวงสรวงมาแล้วมั้งครับ
บวงสรวงไปสองครั้งครับ
บวงสรวงไปสองครั้งแล้ว
ครับ
ก็ถูกมาสองครั้ง
ที่ที่ที่ผมมาอยู่นี่ครับ
สองครั้ง
แต่ที่ตอนเพิ่นเอาขึ้นมานี่มันเพิ่นถูกเรื่อยๆมาอยู่ครับ
ถูกถูกมาเรื่อยๆ
ครับจน
ให้โชคมาเรื่อยๆเนาะ
ครับให้โชค
อันนี้จะเป็นเป็นงานหยังมาครับนี่
วันที่สิบสามนี่สิเป็นงานบุญมหาชาติครับ
อ๋อสิบสามสิบสี่มีนาคมหกสามเป็นบุญมหาชาติเขาเนาะ
ครับ ครับมา
ครับบุญพระเวทเนี่ยเนาะเอิ้นบุญพระเวทเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
บุญพระเวทอืมพระเวทนะมหาชาติ
ครับ
ในงวดวันที่สิบหกนี่เด้
เอ่อสิบหกนี่ก็รอฟัง
วันที่สิบหกนี่นะครับ
อ่าสิบหก
ได้แล้วมันบ่ตัวเลข
เอ่อสิบหกนี่ก็เพิ่นมาบวงสรวงเพิ่นก็
ได้ยังครับ
เอ่อทาง ผู้ทรงเพิ่นก็
ครับ
บอกมาอยู่แต่ว่าอาจสิ
บอกมา บอกว่าเป็นตัวใดครับ
อยู่ที่ดวงไผดวงมันเนาะ
ดวงไฟดวงมัน มีมีตัวใดนะครับ
เอ่อ ไอ้มันมีอันผู้ทรงผู้หญิงกับผู้ชายครับผู้ผู้หญิงนี่
ครับ
มาก่อนนี่ให้เจ็ดเจ็ดหก
ทรงผู้หญิงเพิ่นให้เจ็ดเจ็ดหก
ครับไอ้ที่ผู้ชายทีหลังนี่ช่วงบ่าย
ใช่ ครับ
ช่วงบ่ายนี่สิเป็นทรงผู้ชายก็ไอ้สี่แปดเจ็ด
สี่แปดเจ็ดเนาะ
ครับ
เป็นตัวเลขอยู่ที่วัดป่าชลประทาน
ครับ
เจ้าแม่ศรีปทุมเนาะครับเนาะ
ครับครับ
เป็นอ่าเจ็ดเจ็ดหก
เจ็ดเจ็ดหก
เจ็ดเจ็ดหกกับสี่ สี่ก็สี่เจ็ดแปด
สี่แปดเจ็ด
แปดเจ็ด สี่แปดเจ็ดนะครับตัวเลขอยู่ที่วัด ป่าชลประทาน
อ่า
ขอให้มานมานมานเรื่องวันนี้
มา <laughs> เอาค่อยมาทุกคนครับ
เออ หมานทุกคนนะครับเนาะจะมีคนมาทำบุญเออเพิ่นจะเห็นยังก็ครับนี่ ก็เห็นขึ้นป้ายไว้ว่า
เอ่ออันอันนี้อันอันนี้
เพื่อสร้าง เพื่อสมทบทุนสร้าง
โรงครัวครับครับ
โรงครัว โอ้เพิ่น
โรงครัวเพิ่นสิรื้อโรงครัวใหม่เก่าออก
ครับเพิ่นหาทุนสร้างโรงครัวอยู่เนาะ
ครับ
นะครับผมก็แอดก็ฝากทุกท่านแฟนช่องแฟนคลับนะครับเนาะถ้าถูก อยู่ที่วัดป่าชลประทานนะครับก็ให้แฟนช่องแฟนคลับ มาร่วมทำบุญได้นะครับเพราะว่าทางวัดเพิ่นจะ สร้างโรงทานนะครับผม
โรงโรงครัวครับ
โรงครัวเนาะ
โรงครัวกับรถ
อ่าสร้างโรงครัว
เติมไอ้อุโบสถนะครับอุโบสถ
แล้วก็ต่อเติมอุโบสถด้วยนะครับ
โดยโดยท่านเจ้าคณะจังหวัด
อ๋อครับผม
เป็นเป็นประธาน
ครับ เพิ่ง เจ้าแม่ตะเคียนเพิ่งเอาขึ้นมานะครับเนาะ
นะครับ
ให้ขึ้นมาได้ให้โชคได้สองครั้งนี่ป่ะครับครั้งที่สามคือวันที่สิบหก
ที่จริงเพิ่นให้มาเรื่อยๆอยู่แต่แต่ที่ดังๆครั้งที่แล้วนะ
อ๋อที่จริงเพิ่งให้มาเรื่อยๆครับอืม
เพราะว่ามันเข้าทุกตัว
เขาทุกงวด
ครับบ่เข้าทุกตัวเลยครั้งเนี้ยครั้งที่แล้วได้ได้เรื่องบนรางได้ได้ตัวเดียวกัน
อ๋อครั้งที่แล้วเขาทุก เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะ อืมวันนี้เพิ่นให้เจ็ดเจ็ดหก
ครับ
กับสี่แปดเจ็ดเนาะ
สี่แปดเจ็ด
ครับผมเจ้าแม่ศรีปทุม ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ เบิ่งนะครับขอนตะเคียนแม่ศรีปทุมนะครับ งามเนาะครับเนาะขอนตะเคียนเพิ่นงามเนาะ นี่นะครับ เป็นแม่ตะเคียนศรีปทุมที่นำขึ้นมาอยู่ที่วัดป่าชลประทานนะครับบ้านโนน บ้านหินกองอำเภอ บ้านหินกอง ตำบล น้ำพองอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์ไปยัง พี่น้องผู้มี จิตใจศรัทธาร่วม สมทบทุนสร้างโรงครัวได้นะครับวัดป่าชลประทาน บ้านหินกอง โนนทองตำบลน้ำพองอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นได้นะครับผม ในวันที่ สิบสาม สิบสี่ มีนาคม หกสาม นะครับ ทางวัดจะมีบุญมหาชาติหรือว่าบุญพระเวท แฟนช่องแฟนคลับอยู่ใกล้อยู่ไกลเวลาว่าง ก็ขอเชิญชวนได้นะครับร่วมทำบุญกัน ส่วนตัวเลขส่งไปแล้วก็ได้เป็นตัวเลขเจ็ดเจ็ดหกกับสี่แปดเจ็ดนะครับ ทางวัดเพิ่นก็เตรียมพื้นที่นะครับเตรียมงานในวันที่สิบสาม สิบสี่นะครับบุญมหาชาติบุญพระเวท นี่เพิ่นก็เตรียมงานไว้ นี่ก็เป็นขอนตะเคียน แม่ศรีปทุมนะครับผมท่านผู้ชม ซึ่งก็มีการ ทำการบวงสรวง ไปเมื่อสองวันก่อนนะครับ ตัวเลขก็ได้ นะครับผมตัวเลขที่ร่างทรงได้เจ็ดเจ็ดหกกับสี่แปดเจ็ดนะครับ ก็โปรด ใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับผม ตัวเลขถ้าชอบก็ลองเอาไปลุ้นดูนะครับ หาซื้อสลากกินแบ่งไว้ดูนะครับผมตัวเลขอยู่ที่วัด ป่าชลประทานนะครับได้เจ็ดเจ็ดหกกับสี่แปดเจ็ดนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิป ดีๆต่อไปนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับผมท่านผู้ชมแฟนช่องแฟนคลับที่ติดตามแอดมาโดยตลอดนะครับ ตัวเลขอยู่ที่วัดป่าชนละประทาน บ้านหินกองตำบลน้ำพองอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตัวเลขที่ได้เจ็ดเจ็ดหกกับสี่แปดเจ็ดนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมถ้าโชคดียังไงก็อย่าลืมมาร่วมทำบุญกันได้นะครับ ทางวัดก็จะสร้างโรงครัวนะครับผมสมทบทุนสร้างโรงครัว ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในวันที่ สิบหก มีนาคม หกสาม นี้นะครับผม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แจ้งเตือน ทุกท่านเลยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับผม สวัสดีครับ